โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เฮามาแต่ซื้ออั่นเมล็ดพันธุ์แตงโมกะ ตอนนี้เฮาก็ขากลับเฮาก็มาแวะตลาดดง ตลาดดงพี่น้อง
ก็มีแต่ดงเลย
เออมีแต่ป่าแต่ดงอยู่ในดงเลยตลาดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งว่า เพิ่นขายหยังแหน่เนาะในตลาดนี่เขาว่ามีสัตว์ป่าหลายเขาว่าแต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้สิยังเหลือหยังบ่เนาะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งอยู่ตลาดกันเลย
ตอนนี้ก็ฮอดแล้ว
เดี๋ยวไปจอดทางพุ่นแล้วเนาะบ่จอด รถใหญ่
เออมันจะไปเจาะกะโหลกมันได้
มะขามหวานก็มีเนาะ
อืม
ยามมันคือมีมะขามหวาน
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ ในตลาดแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งของอยู่ของกินเอามากินอยู่เฮือนว่าสิมีหยังแหน่พี่น้อง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่า ของกินสิมีหยังแหน่เนาะ ไหนบ่ มะขามก็มี โอ้มะขามหวานพี่น้อง
นี่พ่อใหญ่ซื้อ
ซื้อหมักลำไย โลเท่าไหร่ โลละสามพัน หมักลำไย โอ้หมัก เขียบใหญ่
โลซาวคือการปนกันได้ ม่วงกล่องน้ำได้ค่ะ
อืม ผักแด้
สิบพันสองอันสิบหาก็ได้
หืม จะเอาเอา นี่เอาได้
อันใด
เดี๋ยว เอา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 นี่ก็ นี่ นี่
ทอดเบิ่งให้เด้
เดียวป่ะ
บ่อยู่นะ เขียง
ใส่ป้ามาได้นะ บ่บ่ออกได้ นึ่งเลยรถได้เออ
อุปกรณ์มี เสียง
นี่
คักอีหลี
เสียงแหมเลย
นี่กระทีบหนู
โหเอาเลยโหมันหนักเลย
ฮะ ซื้อไปใส่อยู่เฮือน
ไอ้ยังบ่มาบ่ไม่ไม่บ่
สำคัญ
อันละสิบ
ฮะ กล่องใหญ่
ถ้าตอนนั้นบอกเจ็ดสิบ
ทำมึงดู
ข้าวข้าวนะฮะ
เท่าไรอันกระทีบหนูนี่
เท่าไร
จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
ตัวข้ออันนี้บอก
เอ๊ะ
นี่สามสิบห้า
ไหนดู
สามสิบห้าพันบอก
สำคัญบ่
ฝากได้
อยู่พุ่นเท่าไร
ใส่ดีได้
เห็นไหม
หักอ่ะมาห้าหน่วยหกหน่วยเขาเอา สอง
ฮะ
ใส่ข้างตัวยังก็ได้ตัวนู่ข้างตัวคอกตัวยังได้เบิด ใส่ก็ได้ใส่กับเอาอันนั้นปาก
อืมห่างกันรถเป็น
บ่ห่อบ่ ห่อปลายมันบ่ แม่น คันใส่อยู่ลำเฮือนก็นึงกลับลง เป็นไล่แนวสามแนว
เออมีแต่กิน
ข้ามมาโลดเครื่องเฮามันรีอยู่
นี่ มีแต่อยู่กิน
สามสิบบ่ได้บ่บ่ได้เหรอเฮาซื้อสามสิบสองเลย
สามสิบ
ให้เงินสามพัน
สามสิบสามได้ปะ
โอ้ยก็ได้กำไรพันกีบนะ
เนาะ
มันน้อยพอบ่ได้
ได้ปะ สามสิบสามสามสิบสี่
ได้แต่สามสิบห้า
สามสิบสี่ก็ได้ไหม พันเดียวลดให้นึกว่า
พันเดียวเลยได้กำไรสามพัน
เอา
ลงทุนสามสิบไปสาม
เอาแล้ว ที่แน่นตัวนี้แล้วแน่นกว่า
อืม ใส่นกใส่ยังก็ได้
อ๋อตัวนี้ตัวนี้แน่นกว่าถ้าดัดเอาหน่อยหนึ่งก็ได้นี่ดัดเอา ไป
เรื่องมันก็อยู่น้ำต้นบ่
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกระต่าย โอ้หอยเดือก
หอยเดือ
อืม
อืม
โอ้แมงดา คักเลย ตัวเท่าไรแมงดานี่
ตัวสิบ
สามตัวสิบพันเอาไปแจ่วเพราะ
เอาบ่
แมงดานี่ เอาสามตัวภายในสามตัว เอาตัว
บ่ได้ออกได้
ตัวเทิกหรือตัวแม่มันหอม
จับทงนะทงเลย
เอาตัวตัวตัวผู้เด้อ
ถ้าได้โตถึกเออ
เอาตัวผู้
นี่เด้นี่ นี่
แข็งอยู่บ่
แข็งฮะอ่ะ
มาแถมบ่ตัวหนึ่ง
มันแทบบ่ได้ลูก
แมงดาสามตัวสิบ
ไข่หมดได้บ่บ่ไข่หมดแดงบ่
มาแจก บ่
เอามาเรียก
ตายนะนะ
บ่
มันกินยัง
พวกหัวอาหารอย่างเงี้ย นี่นี่หัวอาหารหมู สามตัวแสนก็ได้สิขายมันยังบ่ได้ขายเด่น
บ่
เอาสองตัวกับเจ็ดสิบ แต่สามตัวลดให้ แสนหนึ่ง
กระต่ายน้อย
แปลว่าสิจัดตัวผู้ให้กับตัวแม่ตัวแม่สองผู้หนึ่งก็ได้สามตัว ถ้ามักสีได้ห้าสิบเบิ่งให้
ฮะ
ตัวใหญ่ก็ไม่นะตัวห้าสิบ แบบนี้แล้วมันดีใจ มันอยากได้ของใหม่ นี่มี
ซื้อไปจักสิมีเวลาเบิ่งมันบ่
ยามมันตายเนาะ
อืม
ตัวนี้ผัดใหญ่
ฮะ
ตัวนี้ผัดใหญ่
กล้วยปิ้งเด้ ประเทศกล้วยปิ้ง
ห้าพันกีบ
เดี๋ยว
นี่นี่นี่พันถุงหนึ่ง
กล้วยปิ้งเนาะ
เออซอยในลูก
ต้องห้าพันบ่นี่
สองหาพันลูกโดย
กล้วยปิ้ง สองห้าพันกีบ
บอก
เจ้า
มันค้า
กล้วยปิ้งพี่น้อง
มามา จักสิซื้อหยังกิน
ใช่ไหมว่ากินแรง อ๋อมักจำโอ
หาพันมาสุรินทร์นะกู้ตื่นนะมาคือซอยเขาแน่ นะ อันนี้ก็หาพันที่แต่ หาเอา
เดี๋ยวไปเลาะตรงนี้ก่อน
หอยเด้อหอยเด้อ
ฮะ แซ่บอะไร เขียดเป็น
เขียดนา
กุเท่าไรเขียด
คือสิ
กุหนึ่งสิบพัน
เออหลายได้สิบพันสิบพัน
กระซับหนึ่งนี่เท่าไร
เป็นโลอะนะขายเป็นโล
เออ
โลหาสิบเลือกเอาลูก
กองกองเนี่ยได้หอยเดือน
ต้นนี้บ่สามสิบห้า
เออ
ต้นนี้เศร้าหามัน
หอยหอยเลี้ยงบ่มันคือหลายแต่
บ่ไปชื่อแต่ละบาท มนุษย์ รุดอยู่ไหนเนาะ ข้อยเฮ็ดหลายหลายได้ เก้าพันนะพันไหน โฮมใส่กัน โฮมใส่กันบักหลายๆสาว
นี่หอยเดือเนี่ยเอาไปกินแซ่บเลย เอ้ยเอาแหละ
อะไรค่ะ
สามสิบกองใหญ่
บอกให้ซื้อไวน์
ข้อยเฮ็ดหลายแน่
แม่อะไรให้แม่ไป
สิบ
ให้แน่
เอาเอาใช้เงิน
ข้อยเฮ็ดหลาย
เอารถกองหนึง
โอ้ยบ่ได้อยากกิน
มันแซ่บไป
ขมเลยเฮ้ย
ว่าสาวพันได้
นะ
มันขม
นะร้อยสักร้อย
เป็นพอโล
บอกให้ซื้อไวน์ใช่ไหม
ครบพัน สี่ เฮ้ย
ชื่อวายพี่น้อง มาละสิบพัน วายไปแกงใส่กระดูก
สองพันกีบจาน
อ๋อ
เอาไปใส่รถหมักซ้อมโก
ต้มมันได้บ่อาบ่ ผักอีตู่บ่อาบ่ละละบาว
หกงัวก็มีนะ
ผักอีตู่
มึงจะเอาไปไว้อยู่รถ
ไม่ใช่หกงัว ใช่หกงัว คือเอาน้องงัวน้องงัว
อยู่อันหมักกะแตฮะ
หอยปังนั่นน่ะ
อืม เชอรี่ ผู้หอยปัง
หอยก็มี หอยเชอรี่
เออเอาแต่มันหนังเศร้า
น้องงัวก็มี
เออน้องงัวเด้อน้องงัวแมงดาเด้อ
น้องงัว
หนู
สามเท่าไหร่
แสนหาละเบาน้องคุ้ยค่ะ
อืม
น้องคุ้ย
เซนห้าโอ้หนูก็มี หางนิ่มบ่
เออ เขียนแห้งบ่ละเท้าค่ะ
อืม
ยัง บ่หมักบัวบ่ โอ้หอยปัง ไม่ไหลบ่เอาบ่ไม่
หอยปังหอยปังโลเท่าไหร่
เท่าหา
หอยปังลูกเจ้าหา
ลูกเดียวเศร้าก็ได้เฮีย
อ๋อ
เอามาใหม่ๆนี่ได้บนในพักขะแยงกันยังบ่แล้วนี่
ไม่อยาก แต่ชีอยากเก็บเก็บโผ
เอามาใหม่ๆ
อืม
บ่เอา
เศร้าพันก็ได้เอาบ่เอามัน
ปลารส แมงคามทอด
ไม่อย่างนี้
แมงคามกับด้วง
ไม่ใช่
เธอดิ เจ็บมือ ฮะ
เบอร์ถั่วต้มนะลูก อันนี้ก็สิบพันก็ได้ถึงสามอันนี่
มัน
พอขายอันหา
อืม
ก็จะให้โลดสิบพันสามอัน
ใช่
มัดสองพันกีบ เจ้าบ่มีในมัดละ เฮ็ดหยังอันนี้นะ
นี่
พักอีโห
จิรอเด้อจิรอเด้อ
แก่อะไรนี่
หมักมี่
จิรอบ้าบ้า จิดอบ่นะ
อืมเป็นจิโร่
อืมจิดอบ่ลูก
ท้องเท่าไหร่
สองหาสิบลูกสามสิบก็มีตัวนี้หาสิบมันร้อยหาสิบตัวนี้สามสิบก็ได้ลูก
อ๋อห้าสิบ อืม มีไข่เป็ด กุ้งสุกก็มี
มาคงซุกได้บ่
โอเคท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่เราได้อันมาแต่ซื้ออันเมล็ดพันธุ์แตงโมกะเราก็มาแวะตลาดอันดงเนาะกะประมาณนี้เนาะก็ถ่ายรอบๆไปเบิ่งก็มีสัตว์ป่ามี อันแนวกินหลายอย่างพี่น้องมีหนูมีเขาก็ กระต่ายก็มีเนาะเอาไว้เลี้ยงเขาขายเอาไว้ไปเลี้ยงเนาะ แล้วก็มีหอยมีปูปลาผลไม้หลายอย่างอะไรพี่น้องกะ โอเคทุกคนอ่ะจากนี้เราก็สิได้มื้อแล้วเด้อพี่น้องกะไผเบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะพี่น้อง